คุณนุคุณจะทำอะไรเนี่ยฮะ
ครับ เดี๋ยวคุณอย่ามีแอบอย่าดูดิอย่าดูดิผม
อ๋อไม่เห็นคุณนุอยู่ไหนอะโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ยคุณนุขึ้นลงมา
เนี่ย
อ้าวอยู่ตรงนี้นี่เอง
ผมกำลังผมกำลังวิจัยอยู่ว่ารสชาติเป็นยังไง
นี่คุณเก็บเก็บนิดนึงเก็บนิดนึงคือเก็บเนี่ยไม่ได้เก็บอาการนะเก็บใส่กระเป๋า นี่พี่น้องเกษตรกรขาต้นใบคือต้องบอกว่ากิ่งก้านสาขานี่คือ
ครับผม ใช่ฮะดูอะ
ขยายใหญ่มาก
ใบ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 หน้า
ใบนะ
ชิดๆนี่ใบหน้า
ใบหนาใช่ไหม
ใบหน้ากันเอง
คือคือต้องบอกว่าพี่พี่อุดมเนี่ยฉีดต้นใบกระท่อมนะ
ครับผม
อันนี้เก็บไปกี่รอบแล้วพี่
เป็นสิบรอบแล้ว
เก็บเป็นสิบรอบแล้ว
เป็นสิบรอบแล้ว
เป็นสิบรอบแล้วแกไปเป็นสิบรอบแล้ว
แล้วล่าสุดพี่น้องเกษตรกรขาพี่อุดมบอกว่าเพิ่งเก็บไปเมื่อวาน
เสียดายนะ
ณวันที่เราถ่ายทำรายการวันนี้แ
อ่า
ไม่
กเพิ่งเก็บไปเมื่อวาน
ใช่ผม
แล้วเก็บไปหลายรอบแล้วดูนะ
แกไปหลายรอบแล้ว
คือคือพี่น้องเกษตรกรขาต้องถามพี่อุดมว่าเอ่อใบกระท่อมต้นนี้เนี่ย อายุเท่าไหร่
ประมาณ ห้าเดือนไม่ได้เนี่ย
ห้าเดือน
ไม่ถึงห้าเดือนห้าเดือนไม่ได้ไม่ถึงห้าเดือน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ถึงห้าเดือน
ยังไม่ถึงห้าเดือนจะเก็บไปเป็นสิบรอบแล้วนะ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงห้าเดือน
คือคือต้นนี้นี่ทำตังไปให้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เออต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะเนี่ยแล้วใบใหญ่ใบหนา
ไม่ถึงห้าเดือนนะคุณดู สูงกว่าผมอีก
พี่เขาขายน้ำหนัก
อ่าครับผม
ขายน้ำหนัก
ขายน้ำหนัก ก็คือสุดหนึ่งสุดสองตัวทำน้ำหนักเลยสุดสองอ่ะ
สุดหนึ่งสุดสองอ่ะสุดหนึ่งสุดสอง
อ๋อ
ครับ
แล้วพี่น้องเกษตรกรเขาใบใหญ่มากแล้วใบหนาเนี่ยแล้วมาแตกยอดตลอดแล้วเก็บได้ตลอดอ่ะแล้วพี่ก็มีรายได้ทุกวันนั่นดิ
นั่นน่ะ <laughs> พี่คืนตังค์เหอะ <laughs>
<laughs> พี่ ต้องบอกว่าคือเพื่อนเพื่อนฝูงเนี่ยมาเยี่ยมเยียนกันเยอะเลยใช่ไหม
ครับผม
มาครับมา
อืมมานี่ไม่ได้คิดถึงพี่ใช่ไหม
มาคิดถึงใบกระท่อมเลย
โอ้ยหัวเราะจนสำลักอ่าพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมกันต่อเนี่ยสวย
ครับผม
ส่วนส่วนส่วนนั้น
มากแล้วใบ
นะใบกระท่อม
เดีย
ไหนไหนต้นไหนต้นไหนพี่ก็ present
ต้นไหนน่าเสนอพี่มาดูสิ
โอ้โห
นี่ นะครับ
โอ้ยมะละกอก็สวยนะตรงเมนู
โอ้ย
นี่
ส้มตำลอยมาเลย
มะละกอ
นี่เราเราก็ได้ชีดไอ้นี่อย่างนี้เลย
ใช่
เนี่ย
นี่ผมคิดไอ้นั่นนะครับ
มะละกอพี่เขาบอกว่าฉีดอะไรนะฉีดธรณีสยามของเราอย่างนี้
ชีดไอ้ นี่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 
ผมได้แล้วส้มตำวันนี้
โอ้ยพี่น้องเกษตรกรขา
อ่าครับผม
นี่
นี่นี่นี่คุณเจษ
นี่
เต็มเต็ม
นี่ พี่น้องเกษตรกร
คุณดู
มือบิ๊กเจที่ว่าใหญ่อวบอ้วนแล้วนะคะยังสู้ใบกระท่อมของพี่อุดมไม่ได้ แล้วหน้าที่ว่าใหญ่
ไปอย่างช่วยตอนนี้
สู้ไม่ได้ อ่ะไปดูคุณโดคุณโดอยู่ไหนโอ้ยคุณโดอยู่ไหน
คุณมองไม่เห็นผมหรอกผมแอบอยู่
คุณนุ
ครับ
ใหญ่กว่าหน้าคุณอีกเหรอ
ใช่ครับผม
นี่ฉันไม่เห็นเลยนะนี่ขนาดคุณทาแป้งหน้านวลนะ เอาแล้วพี่อุดมหายไปไหนพี่อุดม
อ๋อ
โอ้ต้นนี้สวยงามมากเลยนะพี่อุดมนะ
โอ้โห สวยงามมากครับผมฝาใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะ
พี่น้องเกษตรกรขาใครที่ปลูกใบกระท่อมนะคะต้องบอกเลยว่า คุณพลาดไม่ได้เลยนาลายพริกแผ่นดินทางดินแล้วก็สูตรหนึ่งสูตรสองคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะออกดอกนะสูตรสองถ้าต้นนะคะเขายังไม่ถึงเวลาเขาจะไม่ออก
อ่าถูกต้องครับผม
และมันแต่แตกยอดให้คุณได้เก็บตลอด
อ่า
ของพี่อุดมเก็บไปเป็นสิบกว่ารอบแล้ว
หกสิบกว่ารอบแล้ว
ถ้าคิดเป็นเงินก็โอ้ธรณีสยามสองชุดเนี่ย
อ๋อจิบจิบ
โอ้ครับผม
จิ๊บจิ๊บ <laughs>
<laughs>
จิบจิบ
มันคุ้มค่ากับการลงทุนไหมพี่
คุ้มมากอ่ะ
อืม
แล้วชุดหนึ่งใช้ได้นานไหมฮะ
ชุดชุดชุดหนึ่ง ตั้งนี่ตั้งแต่ผมไปซื้อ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 ตอนนู้นมาเลยตั้งแต่แบบนี้แล้วจนมาทางนี้เลยยังอยู่นิดเดียวเอง
ค่ะ
ตั้งแต่ฮะ
ตั้งแต่แรกปลูกนี่
เพิ่งจะหมดไปนิดเดียว
จริงเหรอ
ที่ที่ที่เหลือที่เหลือ
คือ คือพี่พี่เขาซื้อไปสองรอบ
โอ้ ครับผม
นะ
สองรอบ
สองรอบแต่รอบแรกที่มาฉีดต้นต้นประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ก็ก็ต้น แต่ประมาณนี้ลงดินแล้วก็ฉีดเลยอ่ะ
ลงดินแล้วฉีดเลยแล้ว
อ่าผมจำได้นี่
นี่ผ่านมากี่เดือนแล้วอ่ะ ไม่กี่เดือนเอง
ยังไม่ห้าเดือนดีเลย
ไม่ห้าเดือน
ไม่ถึงห้าเดือนพี่น้องเกษตรกรขาสูงท่วมหัวแล้วอ่ะแล้วขยายกิ่งก้านสาขาเยอะมากแล้วเด็ดไปเป็นสิบกว่ารอบแล้วอ่ะทำเงินไปหลายตังค์แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้
พันห้านะ
ธรณี
พัน
พันห้า
สยามพันห้า
ห้าเนี่ย
มันไม่ได้ใช้แค่ต้นนี้ต้นเดียวนะ
คม
คุณดูทั้งสวนเลย
สี่ร้อยกว่าต้นแล้วก็มะละกอด้วย
มะละกอด้วย อ่า
นี่นี่ยัง
มะละกอ
ส้มตำ
พี่น้องเกษตรกรขาบิ๊กแจ๊สและพี่อุดมนะคะพลาดไม่ได้นะคะกับต้นใบกระท่อมมาถึงที่ก็ต้องลุยถึงสวนสำหรับใบกระท่อมของพี่อุดมพี่น้องเกษตรกรขาสวยมากแล้วนี่ต้นไม่ถึงห้าเดือนประมาณสี่เดือนกว่าแต่ทำไมต้นใหญ่โตและขยายกิ่งก้านสาขาได้ขนาดนี้พี่น้องเกษตรกรดูนะว่าใบใหญ่ใบหนาน้ำหนักดีเขียวดำอ่ะพี่น้องเกษตรกรขา พี่อุดม คือหวงสูตรไหมเนี่ยถามจริง
ไม่ไม่ไม่หวงไม่หวง
ไม่หวงนะใครไปใครมาก็บอกได้เลย
ไปมาก็ได้หมดเลยครับ
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรขาเพราะนั้นใครที่ปลูกต้นใบกระท่อมนะคะพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยพี่แจ๊บบอกได้เลยนะคะว่า คือการที่ใช้ธรณีสยามของเรานะก็คือนาลายพริกแผ่นดินราดโคนต้นนะและทางใบสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรหนึ่งแตกรากสร้างรากสร้างใบสร้างยอดสูตรสองบำรุงใบให้ใบใหญ่ใบหนาแล้วก็แตกแขนงได้ดีต่อยอดได้ดีและต่อพุ่งไปเนี่ย นี่ต้องบอกนะว่านี่คือสี่เดือนใบกระท่อมสี่เดือนของพี่อุดมถ้าเทียบกับใบกระท่อมสี่เดือนของคนอื่นๆที่ไม่ได้ใช้ธรณีสยามแตกต่างกันมากเลยนะ และที่สำคัญใบใหญ่ใบหนาพี่น้องเกษตรกรขา มาถึงที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยใบใหญ่กว่ามือบิ๊กแจ๊สอีกพี่อุดม ใบใหญ่กว่ามือบิ๊กแจ๊สมือบิ๊กแจ๊สที่ว่าอ้วน <laughs> เนี่ย
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
<laughs> แล้วหน้าพี่อุดมก็เล็กๆนะแล้วใบ
อ่า
ใบใบกระท่อมเนี่ยใหญ่กว่าหน้าพี่อุดมอีก
น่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 
อืมพี่น้องเกษตรกรค่ะก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะเห็นหน้าบิ๊กแจ๊สอย่างนี้นะคะลุยถึงที่ไปถึงสวนไม่ใช่แค่ไปถึงสวนนะคะเราจะสร้างเอ่อเอ่อไอ้นี่ใหม่ว่าลุยถึงที่กินถึงสวนเป็นรายการใหม่ของเรา
ได้เลยกินได้เลย
พลาดไม่ได้
กินได้เลย ไร้สารพิษ
ต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะว่า ทำไมถึงกล้าทำอย่างนี้เพราะของเราไม่มีสารพิษสารเคมีตกค้าง
ไม่มีสารพิษ
นะคะต้องบอกได้เลยใครที่มีคำถาม ว่าฉีดแล้วกินได้ไหม ไม่ว่าจะปลูกพืชอะไรทำให้ดูแล้วนะกินได้นะของเราไม่มีสารพิษสารเคมีตกค้างและที่สำคัญเนี่ยกรอบ ตอนที่เรารูดออกมานะคะเมื่อกี้เดือดกรอบ <laughs> เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยนะอ่าพี่น้องเกษตรกรค่ะใครสนใจนะมาได้เลยนะมาดูได้นะใครที่เห็นหน้าพี่อุดมแล้วรู้จักแถวนี้มาชมได้เลยของแท้เราไม่ได้มา จ้างพี่อุดมให้พูดโอ้สวยมากพี่น้องเกษตรกรขาไม่อยากจะพูดคือเราไม่ได้โม้จริงๆที่เราพูดอะนะแต่มันคือของจริงอะนะเราไม่ได้โม้ว่ามันใหญ่มันอะไรแต่คือมันของจริงอะ
แล้วคุณดูเลยฮะโอ้โห ดูเข้าไปดิ
โน้นต้นโน้นน่ะ
ใหญ่หนาใบดำเลยฮะ
โอ้ นะพี่น้องเกษตรกรคะอืม
ใบหนา ใบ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 หนาดีน้ำหนักมันก็ดี
อืม
ถ้าใบเล็กใบบางเก็บเก็บเก็บมากใบเจ็ดก็จะได้กิโลหนึ่ง
ใช่ คือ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 เราเราจะเห็นว่าต้นที่ใช้กับต้นไม่ใช้มันแตกต่างกันเลยนะพี่นะ
มันแตกต่างกัน
ทั้งหนึ่งขยายกิ่งก้านสาขานะคะขนาดของใบที่ใหญ่ความหนาของใบความเขียวของใบและน้ำหนัก
น้ำหนักใช่ครับ
เพราะเราขายใบกระท่อมเราขาย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ราคาน้ำหนักอ่าใช่ถูกต้อง
น้ำหนัก นะ แล้วถ้าใบใหญ่ใบหนาน้ำหนักดีราคามันก็ได้ไง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ปลูกใบกระท่อมอยู่นะคะหรือพริกกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ยเอามาให้ดูถึงที่เลยนะของพี่อุดมนะปลูกทั้งใบกระท่อมนะปลูกทั้งทุเรียนในแปลงเดียวกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันฉีดพร้อมกันเลย
อ่า
ผสมทีเดียวฉีดได้ทุกอย่างเลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดูบิ๊กแจ๊สอยู่นะคะสามารถโทรมาสอบถามปรึกษาหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอแล้วบิ๊กแจ๊สมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะและที่สำคัญของเราการันตีไม่พอใจไม่เห็นผลยินดีคืนเงินสองเท่า
สองเท่า
ผมนายอุดมอยู่หมู่ห้าตำบลตลาดอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ปลูกทุเรียนและกระท่อมไว้ ทุเรียนประมาณร้อยกว่าพุ่ม กระท่อมประมาณสี่ร้อยกว่าพุ่ม นี่ก็ใช้ปุ๋ยของไอ้ ปุ๋ยปุ๋ยสยาม ธรณี พลิกแผ่นดินนั่น แล้วก็สูตรหนึ่งสูตรสองใช้บำรุงต้นบำรุงรากบำรุงใบ ใช้มาประมาณสี่สี่ห้าสองใช้มาประมาณสองครั้งแล้ว รู้สึกว่ามันได้ผลดี ใบใบหนาใบยาว ใบใบสวย ใบกระท่อมก็เหมือน ใบทุเรียนก็เหมือน ใช้ได้ผลจริงครับ ต้องทดลองครับ ไม่ทดลองไม่รู้ครับ ธรณีสยาม ใช้ได้ใช้ดีได้ผลจริง เยี่ยมครับผม